แล้วจ้าถ้าอยากดูแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณหนุ่ม The Voice ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที มันจะต่ำๆไปนะ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ อาเชิญกันตบมือนะ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ว่า อย่างนะฮะอย่าง ทุกครั้งนะครับจะหาจังหวะเข้าไม่ค่อยได้นะ ฮะ ว่าในวันที่เธอ ในวันที่โลก เงียบมากเลยฮะ ว่าฉันหันมามองเธอฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ที่จะให้เธอจนกว่า ไม่ร้องตบมือกัน เธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉันหยุดหัวใจ ต้องรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ไปถ่ายตรงกลาง
สวัสดีนะครับสวัสดี ลูกค้านะครับ The mall Bang แคทุกท่านนะฮะ สวัสดีก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอายังละฮะ จบแล้วนะครับ ลืมมันคงเป็นความรักเป็นแท็กจบไปแล้วนะฮะผมร้องเองนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ก็กินข้าวกันหรือยังฮะ ผมยังไม่ได้กินเลยฮะ ฮะ อ่าฮะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเราก็ยังมีบทเพลงนะครับมาให้ท่านอีกสองผลงานเพลงนะฮะ อ่าแล้วผมจะพูดอะไรต่อแล้วฮะตอนนี้ อยากซื้อสินค้าอะไรนะครับสินค้าเซลล์เยอะแยะนะครับ สรรหาไม่มีตังค์ อ่านี่ผมก็บังคับไม่ได้นะฮะ เลือกซื้อกันได้นะครับสินค้าเซลล์มากมายนะฮะ เอาฟังเพลงกันต่อไปเลยดีกว่านะครับผม อ่าร้องได้ช่วยกันร้องนะครับร้องไม่ได้ปรบมือเป็นจังหวะนะฮะ ฮะ โอ้โอ้ โอ้เย่ ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพราวพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที่ อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้ รู้สึกดีๆเหมือนกันและเธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ร้องว่า ก็พอ สุดยอดครับ โอ้หากเธอ เป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ ร้องว่า เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้ง เพราะฉันแค่และกลัวที่จะพูดไป จะปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน อยากให้ฟ้าได้เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันและเธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ร้องว่า ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอแค่ร้องว่า ร้องว่า เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ โอ้ เอาละฮะรอบสุดท้ายนะครับพร้อมกันนะฮะ ยกมือมาสูงๆนะ หากเธอก็รักเธอก็รู้น้อยมากนะฮะ และเธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ร้องว่า ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอแค่ร้องว่า เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ พอเขาโบกมือมา ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโบกมือมานะฮะ ต่อเพลงต่อไปนี้นะครับเป็นซิงเกิลแรกของผมนะฮะ ท่านใดที่ไม่เคยฟัง ฟังกันวันนี้เลยนะครับ อย่าปิดหูกันนะครับ ผมบังคับให้ฟังนะฮะ ท่านจะได้จำชื่อเพลงแล้วไปเปิดใน YouTube นะครับไปเพิ่มยอดวิวกันนะครับ เวรี่สบายสามสิบมีนาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ ใน YouTube นะครับ เอ็ม วี เต็มนะครับอย่าลืมติดตามกันนะฮะ ซิงเกิลแรกของผมซิงเกิลเดียว เพลงป๊อปเนื้อหาเป๊ะจะ นี่จำสโลแกนเข้ามานะฮะ ที่เขาคิดให้แบบนี้นะครับ ลองได้ช่วยกันร้องนะฮะ ไม่ได้เอา จะขาเธอมวยน่ารักถูกใจ แค่ขายาวๆดูฟุ้งฟิ้งกับใคร ดูแล้วยังไงเราก็เหมาะสมกัน เธอประมาณตัวท็อป ส่วนผมก็ป๊อปหน้าก็เป๊ะกับใคร รถผมก็แรงไปส่งบ้านอย่างไว ส่วนผมอะไรก็ไม่หลุดเทรนด์สักที สาบานให้ตายเหอะเราต้องคู่กัน คนอย่างฉันและจริงใจนะเธอชอบทำเป็นเบอร์อ่ะลุกเต้นได้นะฮะ ข้ามไปได้ไงจ้าเธอ มาเป็นแฟนกันไหม มามาเรามารักกันเต้นท่าเดียวนะฮะ เบบี้สบายกับคนง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็นแฟนกันไหม จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้น สเต็ปมามาเข้ามาเต้นกัน คือจะพอแล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ ท่านะฮะ เธอประมาณตัวท็อป ส่วนผมก็ป๊อปหน้าก็เป๊ะกับใคร รถผมก็แรงไปส่งบ้านอย่างไว ส่งผมอะไรก็ไม่หลุดเทรนด์สักที สาบานให้ตายเหอะเราต้องคู่กัน คนอย่างฉันและจริงใจนะเธอชอบทำเป็นเบอร์แล้วมองเข้าไปได้ไงจ้าเธอเอา one two three มาเป็นแฟนกันไหม มามาเรามา รักกัน Very สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็นแฟนกันไหม จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้น สเต็ปมามาเข้ามาเต้นกัน เพื่อต้องรอแล้วเราจะได้วัดกัน เป็นแฟนกับฉันสบายใจ อ่ะเอาเต็ปวะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย มาเป็นแฟนกันไหม มามาเรามารักกัน Very สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็นแฟนกันไหม จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้น สเต็ปมามาเข้ามาเต้นกัน เพื่อท้องฟลอร์แล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ ว้าวว้าวสเต็ปมามาเข้ามาเต้นกัน เดี๋ยวเห็นเอวแล้วเราจะได้รู้กันแฟนกับฉัน สบายใจ ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับคุณหนุ่ม The Voice ด้ว
ครับ
ย
อ่าจบไปแล้วนะคะมินิคอนเสิร์ตใครอยากเต้นต่อบ้าง
โอ้โห อ่านะฮะต้องบอกว่า
อ่าตอนนี้ใครอยากเต้นต่อ
พูดว่าสนุกไม่ได้นี่ต้องบอกเปรี้ยวเปล่าอะ
อ่ะ เปรี้ยวปะ
ต้องลิ้นออกเลยนะฮะ
สับใหม่ฮะสับใหม่ฮะเดี๋ยว
อ่ะนะฮะบางทีสนุกสนานกันไปนะครับซิงเกิล
ครับผม
ค่ะ
ใหม่ใช่ไหมเป็น
ขึ้นใหม่ครับผม
Very สบาย
ซิงเกิลส่วนตัวเออ
ครับผม
ค่ะ
จริงๆเพลงนี้มันมีภาษาอังกฤษด้วยนะ
ยังไงคะ
comfortable มากๆนะฮะสนุกสนานไป
อ่า อันนี้ไม่ขำค่ะ
ครับผม
นะครับไม่คือแปลให้รู้ว่ามีการศึกษาเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ่ะแต่ก่อนจะเข้าสู่การจับรางวัลนะคะ
ครับผม
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้แฟนคลับได้ร่วมใกล้ชิดนะคะกับคุณหนุ่ม
ครับผม อ่าเมื่อกี้
The Voice
เมื่อกี้เราเห็นได้ร้องเพลงเพลงใหม่ของคุณหนุ่มไปนะครับสำหรับใครอยากถ่ายรูปใกล้ชิดอันนี้
อ่ะ ใช่ค่ะ อ่า
เต้นเพลงเมื่อกี้ได้เดินขึ้นมาอ่า
สองท่านสองท่านเท่านั้นอ่ะ
เร็ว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 เออนะฮะข้างหน้า
สองท่านเท่านั้น ถ้าไม่มีใครเต้นเราสองคนจะเต้น
เมื่อกี้คุณเต้นคุณจำท่าได้ใช่ไหมเออนะฮะ
อ่าอ่าอ่าแล้วอย่างนี้ด้วยอย่างนี้อย่างนี้ด้วย
เอ
อ่
อ
อ่า
า
นะมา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 ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยคร
มาสองคน อ่ะสองคันมาขึ้นมา
บ มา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 โอ้โห
อ่า อ่ะขออีกหนึ่งคน
เออ
อีกอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอีกสักหนึ่งคนนะครับ
อีกหนึ่งคนแก้เขิน มาเร็วมาเร็ว
อ่าจะได้ถ่ายรูป
อ่า
อ่า
ฮะ
อะไรนะฮะ มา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 
ไม่ต้องอาย
เออ
ไม่ต้องอาย
เมื่อกี้สองคนได้เต้นหนักมากนะฮะ
อ่า
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขยับมาไกลๆนะฮะเดี๋ยวคุณหนุ่มร้องท่อนฮุกเลยเออเต้นแรงๆถ้าเกิดเต้นแรงเดี๋ยวให้กอดถ่ายรูปหนึ่งทีอ่า
อ่ะ อ่ะอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
โอเคไหมฮะคุณหนุ่มบอกถามกูรู้ไหม
อ่า โอเคไหมคะคุณหนุ่ม
ครับโอเคครับ
อ่าได้ค่ะเหมือนเราบังคับยังไงไม่รู้
โอเค ใช่แล้ว
ครับ
นะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสี่
ไปเลย
อ่ะร้องสดแล้วฮะ
อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
เอาเอาฮุกเลยไหมเออ
มาเป็นแฟนกันไหม
อ่าขอบตบมือได้นะครับ
มามาเรามารักกัน
โอ้ โอ้
แม่
แม่
เวอรี่สบายเป็นคน
เออ
ง่ายๆดูเราเข้ากัน เขาเป๊ะมากนะฮะ เป็นแฟนกันไหม
เป๊ะกว่าต้นฉบับนะ
คุณหนุ่มเต้นได้นะครับอ่านำได้นะครับ
จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้น
เออ
สเต็ปมามาเข้ามาเต้นกัน เคลียร์ทั้งฟลอร์แล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ
ขอเสียงปรบมือหน่อยด้วย มาอ่ะถ่ายรูปตามคำขอทีละคนไหมอ่าทีละคนทีละคน
โอเค อ่าโอเคโอเคค่ะ
ก่อนได้รูปได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รูใช่ไหม
โอเคนะคะ
อ่ะนะฮะอ่ะถ่ายรูปทีทีละคนเออ
อ่าอ่าให้ทีละคนทีละคน อ่าโอเคค่ะ
อ่ะ
ดูคอนเซปต์การถ่ายรูปของพี่เขานะฮะ
หลบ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 
อ่า
เออ เนี่ยเป็นผมนี่นะกระโดดขี่คอแล้วเนี่ย
จริงๆจริงๆน้องเขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเขาเป็นแดนเซอร์ค่ะ
เออนะฮะอ่ะกล้องไหนครับกล้องไหน
นะ เขาเต้นท่าเป๊ะมาก
จะบอกว่าจริงๆ
โอเคไหมคะ อ่ามีท่านี้ด้วยมีท่านี้ด้วยอ่า
อ่า จริง อ่าสปอตไลท์ไม่ได้แรงขนาดนั้นจะต้องหน้าแดงนะครับคุณหนุ่มเออนะฮะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้
อ่าโอเคไหมคะอ่าอีกหนึ่งท่านนะคะหนึ่งท่านค่ะ
ไอ้อีกหนึ่ง อ่าอีกหนึ่งท่านครับ อีก
อ่าไม่ต้องเขินค่ะไม่ต้องเขินนะคะ
คิดท่าคิดท่าก่อนอ่านะครับ
อ่า
เอ
เออ
อนะฮะโอ้โหสื่อมวลชนเยอะมากนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องๆสักนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่ออะไรฮะ
อ่ะยังไงคะ
เขาบอกว่าเขาบอกขออีกท่าหนึ่งอีกแอคหนึ่ง
ขออีกท่านหนึ่งอ่ะดาอาให้ให้ให้
อ่า
ใจดี
โอ้มีการมามาถือให้มาถือให้ก็ได้ถือให้ก็ได้เออ
อ่ะของไม่เดี๋ยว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 รูปไม่สวย เอาไปอ่ะเดี๋ยว
เตรียมก่อนไหม เอออ่ะเย็นๆเออปล่อยพลังปล่อย
อ่า
ทำทำหน้าสนุกด้วยทำหน้าสนุกทำหน้ามันๆเอ้ยโอ้โหนะฮะเหมือนผมทำร้ายศิลปินไงไม่รู้ขอบคุณนะครับมา
เออ อ่า อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องก่อนแล้วกันเนาะประทับ
มาอย่าเพิ่งไปเออ
ครับ
ยังยังยังใช้งานไม่จบยังใช้งานไม่จบ
ไหนๆยังใช้งานไม่จบอ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจินค่ะ
ชื่อจีนนะครับเอาฝั่งนู้นชื่ออะไรครับ
อ่าน้องน้องด้านนี้ค่ะ
ชื่อแก้วค่ะ
น้องจีนน้องแก้ว ไล่ตามวิ่งไล่ตามมานานหรือยังครับ
โอ้โห จะเรียกนับงานไม่ได้ดีกว่าค่ะ
โอ้โห
ใช่ดำผุดดำว่ายอยู่เนี่ยค่ะ
เป็นปลาใช่ไหมฮะ
รับงาน
เป็นปลาหรือเป็นตัวอะไรครับเมื่อกี้นี่ตอนหมุนผมแอบเห็นเซนะเออ
น้องเขาเป็นคนค่ะ เออแต่ว่ายังตั้งหลักได้
อ่า
มันหมุนหลายรอบไหมคะมึน
อ๋อหมุนหลายรอบเต้นหลายที่วันนี้ไปหลายงานอะไรเงี้ย เอ
อ่านี่แฟน
อ
สามวันสองคืนนะครับ
พันธุ์แท้
เอ
บอกให้รู้กันเลย
อ่า
ครับผม
บอกให้รู้กันเลย
รังสิตนะฮะ
อ่า
อ่า
นะฮะ
นะคะ
ใครอยู่แถวนั้นนะครับไปกันได้นะฮะ
แล้วสงกรานต์นี้มีงานหรือยังครับ
ค่ะ
สงกรานต์
เออ
อ้าว
เออ
นี่ผู้จัดการส่วนตัวป่ะคะเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยครับ
เออ
อ่า
อ่าสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าไม่มีสิบห้าพักผ่อน
สิบห้าไม่มีจ้างเองเฮ้
เออ
ไม่ใช่
ครับ
อ่าขอเสียงปรบมือดังๆนะครับน้องจินน้องแก้วด้วยนะคร
อ่
ครั
บ
า นะคะ
ับ
ถ่ายรูปแล้วเนาะเออ
ตอนนี้นะคะดูเวลาแล้วนะคะกับรอบเวลา
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันนะคะว่าผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับ The Mall Gift